เป็นพระป่าลอยฟ้าหรือยังคนสวยจ๋า นะ
วันนี้มาเที่ยวงานวัด
ยังไม่เป็นพระป่าลอยฟ้าก็ต้องแป๊บหนึ่งเนอะ
ท่าเกวียน
พระป่า
งานประจำปี
ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกันจ้า
ทางวัดก็
อัน100 บาทอยู่ข้างหลังนี่
เป็นประจำทุกปี
อาพี่จ๋าน้องจ๋าคนละแป้งคนละแป้งนะ
ปีนี้พิเศษหน่อยก็คือ
ไหนๆมาแล้วลิเกดูไม่ได้เราก็มาทำบุญ
ทางวัดได้ทำการ ยกพระอุโบสถ
นะกองบุญกองบุญของเรื่องตรงนี้นะครับ
หลังเก่า ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้ก็ ถูกน้ำท่วมเป็นประจำนะคะทุกครั้งที่มีน้ำท่วม
ทำบุญได้เลยจ้านะ ดอกไม้ธูปเทียนทองถูกฝังอะไรเตรียมมาแล้วนะครับ
เราก็เคยมาลอยกระทง ในโบสถ์กัน
เอาไปจองหลวงปู่กันก่อนนะจ๊ะ
มาแล้วหลายครั้ง
มาแล้วทำบุญกันก่อน20 30 30 พระป่าลอยฟ้ากันก่อนนะจ๊ะคนที่นะ
งานประจำปีปีนี้ก็ จัดให้มี การทอดพระป่าเพื่อนำเงินมา ปรับปรุงพระอุโบสถ
เป็นพระป่าลอยฟ้ากันก่อนนะพี่เนาะร่วมด้วยกันในวันนี้อย่าละอย่าเลยเอา
ให้เสร็จสมบูรณ์ พระอุโบสถก็ หลังใหญ่มากค่ะไปยกขึ้นมาแล้วหลังใหญ่
เดียว
เป็น2ชั้นนะคะ มีชั้นใต้ดินด้วย
มา
แล้วก็ ชั้นบน นะคะ แล้วก็มี ลานกว้างด้วย ก็มองดูแล้วยังต้องขาดแคลน งบประมาณในการสร้างเยอะ ก็ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญใหญ่ ก็ขอให้มา บริจาคได้ที่วัดท่าเกวียนนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชา ตรงกับวันมาฆบูชานะคะ
แต่ที่จริงมาดูลิเกตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ทางวัดก็จัดให้มีการทอดพระป่าเพื่อนำเงินมา สร้างอุโบสถหลังนี้ ให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็ อยากจะมีบุญ FC นะคะ ก็ติดต่อบริจาคได้ที่วัดท่าเกวียนปากเกร็ดนนทบุรีโดยตรงเลยค่ะ ที่ท่านเจ้าวาดนะคะ เจ้าวาดเป็นเจ้าวาด พระนักพัฒนานะคะ ก็ทำให้วัดดูสวยงามเป็นระเบียบ ยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณ